เริ่ม
สวัสดีค่ะ อยู่กับคุณฟ้านะคะ อีกรอบแล้ว คุณหมอนแนะนำตัว
อือฮึ อ่าฮะ โอ้เชี่ย
นี่ก็เป็นครั้งที่2ที่ channel เราอัด Minecraft เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาว่าง และ Minecraft ก็
ไม่รู้อะค่ะ เมื่อตะกี้อัดไปรอบนึงแล้วแต่ไอ้ฟ้ามันลืมกดอัดไอเนี่ยมันไม่รอบคอบ
ก็เพราะว่าจริงๆอะกดอัดไปแล้วนะคะ เมื่อกี้อัดกับคุณหมอน กดอัดไปแล้วรอบนึง ใช่ แต่ว่ามีปัญหาคือตอนนั้นเปิดสกาย แล้ว ตัวสัญญาณของไอ้ CX
เขาถูกเอนเดอร์แมนขโมยดิน
Enderman มันเป็นแบบคนก่อสร้างอย่าไปว่ามันเป็นแบบ วัสดุอะไรนะเขาเรียกอะไรนะลืมไปแล้ว
ใส่มันดิ
มันเป็นคนก่อสร้างอย่าไปยุ่ง คืนแรกเราจะอยู่กันในดินนะ ขุดหลุมฝังตัวเอง นี่แหละที่มาของสุภาษิต ก็อาจจะ
สุภาษิตว่า สุภาษิตว่า
ขุดหลุมฝังตัวเอง ใช่สุภาษิตเปล่าวะ หรือว่าคำพังเพย
คำพังเพยเอ้ยไม่ใช่อะ
หวัดดีหนูแกะ
เฮ้ยเขาเจออะไรวะ อ๋อ ขุดเองนี่หว่า ลืม
ตั้งแต่เกิดมานี่ยังไม่เจอไม้สักอันเลย ขอฆ่าแกะไปก่อนก็ยังดี อ้าว
แกเกิดที่เวิลด์ไหนอะ
เกิดที่คล้ายๆแบบที่ราบนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรเราเป็นโหมดคิดทีฟ เราไม่ตาย
ไม่เป็นไร เขากด พอดีใช้สูตรโกงได้
เฮ้ยเจอพี่โครงกระดูกเดินได้
พอดีตั้งค่าให้สามารถพิมพ์สูตรได้นะ โอเค ไม่เป็นไร
ไอ้นี่มันโกง
นี่ รู้ไหม เราอยากจะเล่าความหลังของเราตอนเล่น Minecraft นะ
มันใช้ too many item
ไม่ใช่
ไม่ต้องมาเนียน
ก็ยอมรับว่าใช้อะ <laughs> ไอใช้อะยอมรับว่าใช้ แต่หมายถึงว่าความหลังอะตอนเล่นแรกๆนะ คือไม่กล้าสู้กับมอนอะยอมรับเลย ไม่กล้าสู้กับมอน คือมอนอะไรมาเนี่ย ถ้าตัวเดียวกล้าสู้แล้วมีดาบเพชร กล้าสู้ แต่ไม่กล้าแบบมอนสัก10
เออ ก็
สักเกินแบบเกิน5ตัวเงี้ย เราอยู่ข้างนอกตอนกลางคืนไม่กล้าออกอะ <laughs> ไม่รู้เป็นไร แต่แบบมีวันนึงรู้สึกแบบ เฮ้ย ไม่มีอะไรทำมาเล่นไหมคะ แบบซ่อนอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวมันดูน่าเบื่อเลยแบบ อยากจะลองแบบบู๊อย่างเดียวเลย ก็เปลี่ยน ก็เตรียมเกราะเพชรอะไรเงี้ยให้เรียบร้อยเลย ธนู ดาบสายฟ้า ธนูอะไรอย่างดี
เออไม่กล้า ตอนนี้เขาเล่นเขายังไม่กล้าออกจากโพรงเลย
อย่างดีเสร็จแล้วก็ เปลี่ยนโหมด หลังจากนั้นนะ เลยไม่ฆ่ามอนอะ พอแบบฆ่าทีนึง เฮ้ย หนุกว่ะ เล่นอย่างนั้นไปอีก4ชั่วโมง <laughs> ฆ่ามอนไปอีก4 ชั่วโมง
แม่ไม่ว่าเหรอ
ก็คือแบบ คือปกติก็เป็นคนเล่นแบบ
เห็นบอกว่าแม่ฟ้าดุนี่
เป็นคอเกมอยู่แล้วไง ก็เลยแบบเล่นเกมทั้งวันอะ จบปะ เป็นพวกคอเกม
เห็นบอกว่าฟ้าดุนี่ แม่ฟ้าดุนี่
ก็ดุแต่พอดีแม่ไปทำงานช่วงเสาร์อาทิตย์ไง ช่วงวันปกติแม่ก็ไปทำงานไง ไม่อยู่บ้าน
อ๋อเหรอขนาดนั้น
ก็เลยเล่นได้ตั้งแต่เช้ายันเย็น
พรุ่งนี้ไปที่นู่นป่ะน่ะ
ไปที่ไหนอะที่ศาลเจ้าเหรอ
มูล เออ
ไปเดี๋ยวไปหาไปรอแกที่โรงเรียนไง
แกก็ไปรอกับไอ้จุดจุดจุดที่มันมาอัดกับแกตอนนั้นสิ
เซนกับกันน่ะเหรอ
เออไอ้สองคนนั้นอะ
ตอนนี้เราเจอไก่หนึ่งตัว
ค่ากินหนึ่ง
เนื้อไก่เนื้อไก่เนื้อไก่เรามีทุกวัน เนื้อหมูเนื้อหมู
เนื้อไก่ เนื้อไก่เรากินมากไม่ดีนะครับ
เนื้อไก่ไม่ดีนะ เป็นอะไรสักอย่างนะ โดยเฉพาะคนเลือดคนกรุ๊ปบีเนี่ยขอแนะนำว่าอย่าให้กินนะคนกรุ๊ปโอนี่กินเนื้อเยอะๆนะ
อ้าว
คนกรุ๊ปโอนี่ต้องกินเนื้อเยอะๆนะแต่ไม่ใช่เนื้อไก่นะเนื้อเยอะ
อ้าว ฟ้าแกหาเรื่องเขาเหรอ
ปลาเขาก็กรุ๊ปบีเหมือนกัน คนกรุ๊ปโอนี่ต้องกินเนื้อเยอะๆนะก็ขอแนะนำให้คนกรุ๊ปโอกินเนื้อเยอะๆส่วนคนกรุ๊ป
กินเนื้อจระเข้เลย
คน <laughs> คนกรุ๊ปเอก็เอ้ยคนกรุ๊ปเอคู่ เอส่วนใหญ่ต้องเขาบอกว่าให้เน้นกินผักส่วนคน
ไหน เฉียว
กรุ๊ปเอให้เน้นให้กินผักเยอะๆจะดีต่อสุขภาพแต่คนกรุ๊ปบีกินอะไรก็ได้เพราะว่าคนกรุ๊ปบีอ่ะ เป็นพวกที่ว่ามีแบบภูมิต้านทานดีสามารถแบบส่วนใหญ่คนกรุ๊ปบีเกิดมาจะมีแบบภูมิต้านทานโรคภูมิต้านทานโรคมะเร็งกับโรคหัวใจไว้แล้วตั้งแต่เกิด
เฮ้ยตกเหว
เป็นไรไหม ตายยัง
ไม่ตายมันเป็นโหมดคิดทีฟ
โอ้โหไอ้นี่เออเดี๋ยวพอคนดูเผลอเดี๋ยวพอรับหลังนะหลังคลิปเนี่ยคนดูต้องรู้ไว้เลยพอเปิดคลิปมารอบสองนี่คนดูจะรู้ว่านะ ทำไมบ้านมันเปลี่ยนไปเยอะมาก <laughs>
ถ้าคน ก็ไอ้ฟ้าเวลามันโกงอ่ะมันชอบโกงลับหลังแต่เราอ่ะเวลาโกงมันโกงอะโกงแบบเราไม่ได้โกงอ่ะเราแบบเปิดหน้าเปิดตาเลยอ่ะว่าเราต้องใช้โหมดคิดทีบอ่ะเราไม่อายอ่ะแต่ไอ้ฟ้ามันอายอ่ะ
ไม่อายแล้วก็พอน้องเผลอก็ทำไงแต่พอต่อหน้าคนดูก็ทำได้ก็ทำต่อหน้าเลยแต่ถ้าน้องเผลอนี่ก็เพราะว่าแบบเดี๋ยวน้องโดนน้องด่าไงน้องบอกห้ามใช้นะอันนี้ต้องเล่นอย่างซื่อสัตย์สุจริตเล่นด้วยกันไงจะได้เท่าเทียมกันแบบแข่งกับน้องไงว่าใครจะสร้างบ้านสวยกว่ากันแบบ
เดี๋ยวแป๊บนึง อะไร
สร้างกว่าใครใครจะสร้างหรูกว่ากันนะเออ
เขาคุยกัน
พอน้องเผลอปุ๊บก็ใช้สูตรโกงสร้างบ้าน
เออเขาไปเอาของ เขาไปเอาของให้พ่อก่อนนะเดี๋ยวเขาดับไมค์ก่อนนะ
จ้า
คุยกับฟ้าไปก่อน
ค่ะวันนี้ก็ทั้งผู้ชมรายการนู้นและชมรายการนี้ก็จะเจอทั้งคุณฟ้าอยู่รายการนี้และรายการนู้นจะเวียนว่ายตายเกิดอยู่แถวนี้แหละค่ะ ตามติดชีวิต คุณหม่อนไปเรื่อยๆ ก็มีโปรเจกต์ที่ว่ารู้สึกว่าจะมีโปรเจกต์หนึ่งที่กะจะทำร่วมกันนะคะแต่ก็ เดี๋ยวจะพูดทีหลังหลังคุณหม่อนมาก่อนแล้วกันนะก็ ตอนนี้ก็หาเล่นเกมนี่เก็บไข่ได้เยอะเลยเห็นไหมเห็นไหมคนอย่างเราอ่ะดีอยู่แล้วแหละ คนหน้าตาดีมันก็ทำอะไรก็ดีไปหมดนะ <laughs> เราเล่นค่ะ ก็แบบดีที่หน้านะดีที่หน้าพี่ ที่บ้านพ่อ เอ้ยลิขสิทธิ์หรือเปล่า เย่ ขุดโค โคนี่แบบเธอไม่ใช่ไม่ใช่ โคนี่แบบ เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บเฮ้ยใช่ใช่ป่าวะ งงแล้วเนี่ย งงเองละ โคนี่เป็นดารานะคะ ถ่ายรูปได้เนี่ย ค่ะน้องถามบอกไม่เข้าใจมุกทำไมอะโจ๊กโซคู <laughs> อะไรวะ คิดสดเลยเนี่ย เออ เป็นคนคิดมุกไม่เก่งเนี่ย อุตส่าห์คิดสดได้เนี่ย โอ้มหัศจรรย์นะเนี่ยต้องตบมือเนี่ย ใครไม่เคยเห็นก็
มาแล้ว
ไหว้ซะนะคะ คุณมอน เสียงเบาค่ะ
มาแล้ว
เสียงคุณเบามาก
เสียงเบาเหรอ
นิดหน่อยเบานิดหน่อย
เสียงนี่ของแกอะ
โอเคกลับมาแล้ว
สุดยัง
เออสุดแล้ว เฮ้ย พอคุณปรับไมค์แล้วเสียงตื้อตื้อมันมากับไมค์คุณหรือเปล่า เออใช่
หายยัง
ใช่หายแล้วหายแล้ว
Enderman ขโมยบันไดเขา
อืม เขาก็เมื่อกี้เขาพูดกับคุณผู้ชมไปว่าประมาณว่าจะทำ
ไม่ต้องพูดแล้ว
โปรเจกต์ด้วยกันนะ แกได้ยินไหม
ได้ยินเขาได้ยินแก
ซึ่งเดี๋ยวก็จะให้คุณหม่อนอธิบายว่าโปรเจกต์อะไร อ๋อหิว ตกใจหมดกินเนื้อไก่ดิบก็ได้
โปรเจกต์อะไรวะ
ที่ว่าคุณหม่อนจะมาร่วมแบบ
แชท
ปาร์ตี้ ปาร์ตี้แบบไม่ใช่ ปาร์ตี้นี่คือจับกลุ่มเป็นทีมกัน อยู่ใน channel มา channel นี้ จะมาช่วย channel นี้บ่อยๆ
เออ
ซึ่งตัวดิฉันก็จะไปช่วย
ขอ
channel นู้นบ่อยๆด้วยไง
ขอบอกกับคนที่ดู channel ของเราเลยนะว่า channel มอนอะ เราจะไม่ได้อัด channel เราแล้วเพราะว่าเราจะมาร่วมอัด channel กับฟ้านะคะ เพราะว่า ไอคนที่รู้ชื่อ channel เราแล้วอ่ะอย่าบอกนะจุจุไว้จุจุ
อ้าวไม่บอกไม่คิดจะบอกเลยเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพอแบบเดี๋ยวพอแฟนคลับเริ่มมาปุ๊บเดี๋ยวสืบหาเอาจากแฟนคลับนะ
สืบได้สืบเลย
แฟนคลับบอกไว้ก่อนนะใครที่ฟังคลิปนี้นะแฟนคลับถ้าเกิดเขาถามแล้วตัวเองไม่ตอบนะขอให้แบบผู้ชายขอให้แบบ
ใครบอก ใครบอก
หำเล็กอะ
ใครบอกไม่ต้องมาดู channel เขาอะ
<laughs> แกบอกจะปิดไม่ใช่เหรอ ละเล่นละเล่นนะ
ใครบอกไม่ต้องมาดู channel เขา
ใกล้มืดแล้วอ่ะเดี๋ยวเคลียร์ทีมหมวดแป๊บนึง
นี่เห็นไหมไอ้นี่มันเล่นแบบ
โอ้มันน่ากลัวตอนมืดอ่ะเขากลัวความมืดอ่ะถ้ามีพวกมาริโอมาอยู่เป็นเพื่อนเงี้ยจะไม่กลัวเลย
แหละ ไอ้ฟาร์มก็เล่นอย่างนี้ตลอดแหละ โหไม่แมนนะไม่แมนอะ
เออเดี๋ยวเราก็มีเอ้ยไม่เป็นไรเขาบอกเมื่อกี้กะจะบอกว่าเดี๋ยว
ขนาดคน
เมื่อกี้กำลังจะบอกว่าเดี๋ยวรอมีชุดเพชรดาบเพชรกันไม่ต้องรอแล้วเสกแม่ง <laughs> เสกแม่ง
เอ้ย Enderman ขโมยหลังคาเขา
เออ Enderman ก็เคยขโมยของเขาแต่ไม่ใช่ขโมยหลังคานะคือเขาอะเอาหินปิดท่อไว้ปิดน้ำไว้น้ำมันไหลเออมันไปเอาออกกันแม่งน้ำท่วมบ้านแปลงหายหมดเลยแปลงปลูกผักอะ
เอาดินไปอุด
หลังจากนั้นพอตัวเอง
เขาเจอหมู่บ้านวะ
เขาเลยชอบสร้างบ้านต่ำๆเตี้ยๆ Enderman มาปุ๊บมันก็อันนั้นบางทีตอน
อยากให้มาได้ยินคำนี้จังเลย
คำไหน
เตี้ย
เอ้ยอย่าบอกเซนนะอย่าบอกเซน ไม่ได้ไม่ได้คำว่าเตี้ย
ถามว่าเตี้ยเตี้ย
ออกรายการไปแล้ว
ถามว่าเตี้ยเตี้ยหมายความว่าไง
ก็เป็นชื่ออาเตีย
คือ พ่อ อาเตี่ยมันอะ
เป็นพ่อของคนที่ว่าแบบไม่ขอกล่าวนาม
เออ
เดี๋ยวไปลอง
พอดีว่า ไม่ใช่พ่อไอเซนนะ เราขอไม่เอ่ยนาม คือมันอะ คือโรงเรียนเราฮิต ฮิตเราชื่อพ่อแม่เข้าใจ
โคตรฮิตอ่ะ
เข้าใจ มาสมมติอะพ่อชื่อสมศักดิ์พ่อชื่อสมศักดิ์ และแกชื่อ และแกอะ ชื่อเฮ้ย Enderman ขโมยดินอีกแล้ว
อ่ะต่อต่อต่อ
เฮ้ยแกเคยเห็น Enderman ขโมยแตงโมเปล่า
เคย
เนี่ยมันขโมยโอ้ไอตัวนี้แม่งก็ขโมยฟักทอง
เขาชอบปลูกฟักทองไว้ใต้บ้านแล้วก็ทำบ้านแบบให้หลังคาต่ำหน่อย
โอ้โดน
Enderman จะได้เข้าไม่ได้หรือไม่เวลาเขาโมโห Enderman เขาจะเสกฝน
โอ้ ก็ ก็ไอ ก็สมมุติว่าพ่อ พ่อเธอชื่อสมศักดิ์ แล้วทีเนี้ยเรากำลังเดินมาโรงเรียนเรากำลังขึ้นอยู่ ขึ้นบันไดขั้นสุดท้ายแล้วไอ้เพื่อนคนมันมีเพื่อนที่รู้จักชื่อพ่อเราอ่ะมันเห็นบอกว่า เฮ้ยสมศักดิ์มาแล้วสมศักดิ์มาแล้วมันชอบพูดกันอย่างเงี้ย
เออ เป็นเขาก็ต่อยแม่
เออเวลาเราเจอนะคะเราค่อยบอกเลยว่า พ่อกูดัง ฟ้าช่วยบอกดิ
พ่อกูได้ นี่
อันนี้ไม่
นักเรียนก็คือแบบ เหตุเกิดคือโดนเพื่อนล้อชื่อพ่อแม่มากๆเตรียมมีดขนาดเท่าแบบแขนมาโรงเรียน
เฮ้ย
ครูตรวจพบ
บ้า
เออเตรียมฆ่าพอเพื่อนล้อทีปุ๊บแทงสวก หรือไม่
คุณนอคุณนอค้นกระเป๋าอะไอตอนที่
อ่ะ
ขอไม่เอ่ยนามนะคะเราขอเรียกชื่อย่อค่ะคุณนอค่ะ คุณนออะรู้จักใช่ป่ะครูคณิตอะ
อ่ะ เออ
เออเขาค้นกระเป๋าตอนที่เราอะ ตอนที่เราอยู่ห้องเดิมอะ แล้วเห็นกระเป๋าแปลกๆอะ แกรู้สึกไหม
อืม
ไอตอนเทอมหนึ่งอะ ที่กระเป๋ามันแปลกๆอ่ะ
อืมใช่ใช่
นั่นแหละคุณนออะเป็นคนค้น เพิ่งรู้
อืมแล้วก็คือบอกลืมบอกเมื่อกี้กะจะบอกแต่ให้คุณหมอนพูดก่อนก็คือเด็กๆที่ดีอย่าไปทำตามนะคะ แต่ถ้าแบบเจอแบบพวกผู้ชายมันล้ออย่างเงี้ยแล้วแบบสมมติเราเป็นผู้ชายแล้วโดนผู้ชายล้อนะวิธีง่ายๆเลยนะ
อ่ะ
คือ
ต่อยหน้าแม่ง
มีสองอย่างมีสองวิธีที่แบบไม่ต้องเจ็บตัว คือหนึ่ง ให้หนูกลายเป็นอาเบะแล้วก็ <laughs> ตุยมันเลย <laughs> ตุยมันเลย แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยติดตูด ติดตูด
แล้วข้อที่สองก็คือ พูดไปเลยแบบจะเรียกว่าแช่งอะไรอย่างงี้ก็ได้นะพูดไปเลยว่า ขอให้หามึงเล็ก
โอ้โห
<laughs> ง่ายเลย
แรงไปป่ะ
ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผู้หญิงก็ ให้มึงขึ้นคานตลอดชาติเลย
แปลว่าอะไร
ถ้าคนคนนั้นเป็นทอมนะแล้วบอกว่าเออเขาอยากอยู่โสดอยู่แล้วก็บอกเลยขอให้ แบบยังไงอะ
ขอให้มีคนมาจีบ
อย่างนั้นกันก็ดีเกินไปมันต้องเอาร้ายกว่านี้ขอให้โดนอาเบะเข้าฝัน
อ้าว ก็ทอมไม่อยากมีแฟน ก็ทอมไม่อยากมีแฟนอะ
ขอให้ ขอให้โดนไททันกิน
แรงไปปะ
แล้วคือตอนเนี้ยคนดูจะเห็นจากจอนี้ว่าคุณฟ้าเริ่มจะไม่ไหวแล้วจนต้อง เปลี่ยนโหมด
ตอนนี้เขากำลังเล่นอะไรมันๆ
หนึ่ง ยา
กับ NPC อยู่ คือติดตูด NPC เราเล่น
ครูก็ขอแนะนำให้ว่า ทุกคนคะ หมอนเป็นอาเบะค่ะ
เหยียบแปลงข้าว NPC อ่ะกระโดดเหยียบอ่ะ มันแล้วก็ไม่ปลุกคืนด้วย
เขาชอบโดของ
งก
NPC นะ
งก เขาเสกของมาให้ มาแลก NPC อ่ะไก่10ตัวแลก เอ็มเล่าหนึ่งอ่ะ
โอ้
หนึ่งอันอ่ะ
ตอนนั้นนะเขาเห็นเอมิโลหนึ่งอันแรก แลกอะไรอะ แลกลาพิสได้สามอันอะโอ้โคตรคุ้มอะ
มันคุ้มตรงไหนวะ
แบบอยากบอกมาเลยว่าไอ้เชี่ยมึงทำมาทำไมใครเป็นคนคิดบอกแค่นั้นเลยอะ ผู้ชมได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้คำหยาบพูดมากไม่ได้แล้วก็อย่ามาหานะ
อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาโกรธ
ตอนนี้ผู้ชมอาจจะตาลายเนื่องจากคุณฟ้าไม่รู้จะทำอะไรเดินวนไปวนมาอยู่ในห้องสีม่วงของข้าทุยไม่ใช่ ห้องเล็กๆสีขาวสีเทา
อันนั้นเสร็จยังน่ะ
อะไรเสร็จอันนั้นยังไม่เสร็จยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้
เดี๋ยว เฮ้ยตัดคลิปแป๊บ
โอเคค่ะ
ขอตัดคลิปแป๊บนะครับ
เออค่ะงั้นเดี๋ยวมานะคะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะกลับมาแล้วค่ะ
ขออภัย ขออภัยสำหรับเมื่อกี้ พอดีว่าเมื่อกี้มีเหตุการณ์
ไปดู
ชุลมุน ชุลมุนวุ่นวายกับ creeper ที่มันจะตุ้มตามบ้านเรา
เหตุการณ์คุณหม่อนโดนยาลาไนก้า
ตอนนี้บ้านเรากลายเป็น ไอ้บล็อกสีทองอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไอ้บล็อก diamond อ่ะ บล็อก diamond กับบล็อกเงินอ่ะ เหลือแค่2บล็อกครับผม นอกจากนั้นโดนที่ไอ้ creeper มันเหยียบ TNT ใต้บ้าน ดังปุ้มปั๊มปุ้มปั๊ม
แค่มา set home ก็ไม่ได้ด้วย
ฮ่าที่นั่นมันไม่ใช่บ้านเรา
ฮ่ามาแล้วฟุต
มันเป็น
โลดา จารานิก้าแม่ง
มันเป็นบ้าน NPC นะครับ
คุณอาจจะเห็น
เขาแอบวางระเบิดไว้ที่ใต้บ้าน NPC
เฮ้ย เขาว่าใน Minecraft นี่ตุ๋ยตูดกันได้นะแกว่าไหม เพราะว่าแต่ละครเราก็เป็นผู้ชายอะ
เต้น ตับดิ เต้นท่ากินตับดิ
ฮะ
ตับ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 
แมงมุมอย่ามายุ่งกับฉัน
กดชิปแล้วเงยหน้าขึ้นอ่ะ
กดชิปแล้วเลยหน้าขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ใช่ตดเป็นจังหวะหนึ่งสองสาม
ตาบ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 
ตับ ตับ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 
ตาบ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 
ลองกด F5 ดิ F5
รู้แล้วกดอยู่ตาบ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 
หนึ่ง ตับ
โบกมือเข้าจังหวะด้วยครับตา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 บ
ตับ หนึ่ง ตับตับตับ ตับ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 
ตาบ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 เย้กินตับ
อะไรวะ
โอเปอร์กัมนันสไตล์เฮ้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 
เฮ
sexy lady เฮ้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 
ลองอัดสอง channel ในเวลาเดียว
เฮ้ sexy lady เอโอยเอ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 ยอรอได้ก่อเฮ้
อัดสอง channel ในเวลาเดียวกันเลยไหม
ก็อัดอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้หรอก ไม่เอาไม่อัด ไอคนที่รู้ channel เราแล้วอย่าบอกมันนะถ้าใครบอกนะไม่ต้องมา channel เดียวไม่ต้องมาเป็นแฟนคลับพี่
ใครไม่บอกให้ขับเล็ก
ไอ้ฝาแกก็อย่าไอ้พนัน
จ้าจ้าจ้า หลวงพ่อหำโตได้กล่าวเอาไว้
รู้ไหมที่นี่ใครใหญ่
ใครใหญ่ ไม่รู้อ่ะพอดีว่าไม่เคยไปเปิดดูของคนอื่น
กี่นาทีเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เอาก็ดูสิครับ
อ้าวก็ไม่ได้ดูก็เลยไม่รู้ แป๊บหนึ่งนะคะ
วิ ไฟไหม้บ้าน
ขอ อนุญาตไปดูนิดหน่อย
อุ้ย
ก็คงมาได้เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วแหละ
เออ
Slender Man เอ้ย Enderman ไม่ใช่ Slender คนละเกม
เดี๋ยวเราทำ
สวัสดี
part สอง
หลวงพ่อ Ender
เดี๋ยวเราทำ part สองก่อนพอดีว่าคอมไอ้ฟ้าไอ้พนันมันจะเต็มเมมมันจะเต็ม
ได้เมื่อกี้ได้ยินเป็นเมน
อ๋อ
ตกใจหมดเลยเฮ้ยก็นึกอยู่เฮ้ยก็ยังไม่เป็นเมนนะ อย่างงี้อยู่มันจะเป็นเมม
ไอ เมมไอ้ฟ้ามันจะเต็มนะคะเดี๋ยวเราขออัด part สองนะ
นะอันนะโอเคค่ะงั้นเราเดี๋ยวจบเพลงต้องเต้นท่ากำนันสไตล์
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
มันแน่นอกเฮ้จบคลิปค่ะ
เจ็